หัวเรื่อง คิดน้อยลง ชีวิตสงบมากขึ้น เมื่อใจคิดน้อย ความทุกข์ก็น้อย เมื่อรู้เท่าทันความคิด ใจจะไม่ถูกพาไหล ความสงบไม่ได้อยู่ที่โลกเงียบ แต่อยู่ที่ใจไม่ฟุ้ง หยุดคิดเกินจำเป็น ชีวิตจะเบาและเรียบง่าย สวัสดีผู้ฟังทุกท่านในช่องเส้นทางแห่งปัญญา วันนี้ขอชวนพิจารณาธรรมง่าย ๆ ว่า ความวุ่นวายในชีวิตส่วนใหญ่มาจากใจที่คิดไม่หยุด คิดไปในสิ่งที่ยังไม่เกิด คิดซ้ำในสิ่งที่ผ่านไป ยิ่งคิดมาก ใจก็ยิ่งเหนื่อย พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติ รู้ทันความคิด ไม่ใช่ห้ามคิด แต่ไม่หลงคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้น ก็เพียงรู้ว่ากำลังคิดแล้ววาง ไม่ต่อเรื่อง ใจจะค่อยๆสงบเอง เมื่อคิดน้อยลง ใจจะมีพื้นที่สำหรับความเข้าใจ ความเมตตา และความสุขที่เรียบง่าย ชีวิตอาจไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ใจที่สงบจะทำให้เราเดินต่อไปอย่างเบาและมั่นคง
คิดน้อยลง ชีวิตสงบมากขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยนไป แต่เพราะใจเราเริ่มเปลี่ยนวิธีอยู่กับโลก จากเดิมที่ปล่อยให้ความคิดพาใจวิ่งไปไม่หยุด วันนี้เราค่อยๆเรียนรู้ที่จะมองความคิดอย่างมีสติ ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่เมื่อใดที่เราหลงไปอยู่ในความคิด เมื่อนั้นความทุกข์ก็มักจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในแต่ละวัน ใจของเรามีความคิดผุดขึ้นมากมาย บางความคิดเป็นเรื่องอดีต บางความคิดเป็นเรื่องอนาคต ส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่เป็นเรื่องที่ใจปรุงแต่งขึ้นเอง หากสังเกตให้ดี จะพบว่าหลายความคิดไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่กลับทำให้ใจหนัก อ่อนล้า และสับสนยิ่งขึ้น พระพุทธศาสนาสอนให้เราฝึกรู้ทันความคิด ไม่ใช่การบังคับให้ใจว่าง หรือห้ามไม่ให้คิด เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นการเห็นความคิดตามความเป็นจริง เห็นว่าความคิดเป็นเพียงสภาพหนึ่งของใจ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป หากเราไม่เข้าไปยึดถือ ไม่เข้าไปต่อเรื่อง ความคิดนั้นก็จะหมดแรงไปเอง เมื่อใจเริ่มคิดน้อยลง ความสงบจะค่อยๆ ปรากฏ ไม่ใช่ความสงบแบบไม่มีเสียง ไม่มีงาน หรือไม่มีปัญหา แต่เป็นความสงบที่เกิดจากใจไม่เข้าไปแบกทุกเรื่องไว้ทั้งหมด เราเริ่มแยกได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำจริงๆ ในปัจจุบัน และอะไรเป็นเพียงความคิดฟุ้งซ่านที่ไม่จำเป็นต้องตามไป การคิดน้อยลงจึงไม่ใช่การละเลยชีวิต แต่เป็นการใช้ปัญญาเลือกคิด เลือกวาง เมื่อมีเหตุให้คิดก็คิดอย่างรู้ตัว เมื่อหมดเหตุก็วาง ไม่ปล่อยให้ใจวนซ้ำอยู่กับความกังวล ความกลัว หรือความคาดหวังที่ยังมาไม่ถึง ใจที่รู้จักวางจะเริ่มสัมผัสความเบาสบายโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อฝึกบ่อยเข้า ใจจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ แต่เกิดจากความคิดที่เราเติมเข้าไปเอง เหตุการณ์เดียวกัน หากใจคิดมากก็ทุกข์มาก หากใจคิดน้อยก็ทุกข์น้อย หรืออาจไม่ทุกข์เลย ความสงบจึงไม่ได้อยู่ที่การจัดการโลกภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกใจให้รู้จักหยุด การหยุดในที่นี้ไม่ใช่การหยุดทำหน้าที่ แต่คือการหยุดใจไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์และความคิด เมื่อใจหยุดได้ชั่วขณะ เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตชัดขึ้น เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด และไม่มีสิ่งใดที่ควรค่าแก่การคิดจนใจเป็นทุกข์ตลอดเวลา เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับความสงบจากการคิดน้อยลง ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนจังหวะ จากความเร่งรีบเป็นความพอดี จากความกังวลเป็นความเข้าใจ และจากความหนักใจเป็นความเบาอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน
คิดน้อยลง ชีวิตสงบมากขึ้น เป็นหนทางของการฝึกใจ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้เพราะการฟังหรือการอ่านเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการค่อยๆเห็นความจริงของใจตนเองในชีวิตประจำวัน ใจของคนเรามีธรรมชาติชอบคิด ชอบปรุง ชอบตีความ ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มักถูกนำไปขยายต่อเป็นเรื่องราวยาวไกล ทั้งที่บางครั้งเหตุการณ์จริงกินเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่ความคิดกลับลากใจให้ทุกข์ได้ทั้งวัน เมื่อเรายังไม่ฝึกสติ ใจจะทำงานอัตโนมัติ คิดเอง ตัดสินเอง ตำหนิตนเอง หรือเปรียบเทียบกับผู้อื่นอยู่ตลอด ความคิดเหล่านี้สะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว เปรียบเหมือนการแบกของหนักเพิ่มขึ้นทุกวัน โดยไม่เคยวางลงเลย ใจจึงเหนื่อย อ่อนล้า และหาความสงบได้ยาก การคิดน้อยลงในทางธรรม ไม่ใช่การปฏิเสธความคิด แต่คือการเห็นคุณค่าและโทษของความคิดอย่างชัดเจน ความคิดที่มีประโยชน์ คือความคิดที่นำไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง แต่ความคิดที่วนซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดโดยไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เป็นเพียงการเผาใจตนเองให้ร้อนขึ้น พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้รู้จักประมาณในการคิด เมื่อเราฝึกสังเกต จะพบว่าหลายครั้งใจคิดไปก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดจริง ใจคาดการณ์ล่วงหน้า ใจกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และมักสร้างภาพที่เลวร้ายกว่าความเป็นจริงเสมอ ใจจึงทุกข์ก่อนเวลาอันควร ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งนั้นอาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ การอยู่กับปัจจุบัน คือการดึงใจกลับมารู้สิ่งที่กำลังทำ รู้กายที่กำลังเคลื่อนไหว รู้ลมหายใจที่เข้าออก เมื่อใจมีที่ตั้ง ความคิดจะค่อยๆ ลดกำลังลง ไม่ใช่เพราะเราฝืน แต่เพราะใจมีสิ่งรู้ให้เกาะ ความฟุ้งซ่านจึงไม่สามารถครอบงำได้เต็มที่ เมื่อใจเริ่มนิ่งขึ้น เราจะเห็นความคิดชัดขึ้น เห็นว่าความคิดไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย บางความคิดเกิดจากความกลัว บางความคิดเกิดจากความอยาก บางความคิดเกิดจากความเคยชิน หากเห็นเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มไม่เชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้นเหมือนในอดีต การไม่เชื่อทุกความคิดไม่ได้ทำให้เราโง่ลง แต่กลับทำให้เกิดปัญญา เพราะเราจะเริ่มเลือกได้ว่า ความคิดใดควรฟัง ความคิดใดควรวาง ใจที่รู้จักวางจะไม่ด่วนตัดสิน ไม่ด่วนโกรธ และไม่ด่วนทุกข์กับเรื่องเล็กน้อย ชีวิตจึงค่อยๆ สงบลง โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งภายนอกมากมาย เมื่อคิดน้อยลง ใจจะมีพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ของความรู้ตัว ความเข้าใจ และความเมตตา ใจที่ไม่อัดแน่นด้วยความคิด จะรับรู้โลกตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นผู้คน เห็นเหตุการณ์ โดยไม่เติมอคติและอารมณ์เข้าไปจนเกินพอดี การฝึกเช่นนี้ต้องอาศัยความอดทน เพราะความคิดเก่าๆจะยังกลับมาเป็นระยะ แต่ทุกครั้งที่เรารู้ทัน ใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น เหมือนกล้ามเนื้อที่ได้รับการฝึกอย่างสม่ำเสมอ ความสงบจึงไม่ได้เกิดจากการบังคับใจให้เงียบ แต่เกิดจากใจที่เข้าใจธรรมชาติของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการคิดน้อยลง ชีวิตภายในจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางอย่างเงียบๆ จากเดิมที่ใจมักวิ่งตามเรื่องราวไม่รู้จบ กลับเริ่มหยุดฟังความรู้สึกของตนเองมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าความวุ่นวายจำนวนมากไม่ได้มาจากงาน ไม่ได้มาจากคนรอบตัว แต่เกิดจากใจที่ไม่เคยหยุดพัก ความคิดที่ต่อเนื่องยาวนานทำให้ใจเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานตลอดเวลาโดยไม่ดับเครื่อง เมื่อเราฝึกสติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน การทำงาน หรือการพูดคุย ใจจะเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ไม่รีบสรุป ไม่รีบตัดสิน ความคิดที่เคยเกิดพรั่งพรูจะค่อยๆ แผ่วลง เหมือนคลื่นที่ค่อยๆ สงบเมื่อไม่มีลมแรงมากระทบ ใจที่อยู่กับปัจจุบันจะไม่ต้องใช้พลังไปกับการคาดเดาและกังวลมากเกินจำเป็น
ในทางธรรม ความคิดเป็นเพียงเครื่องมือ แต่เมื่อเราใช้เครื่องมือตลอดเวลาโดยไม่วาง ใจก็จะเหนื่อยล้า การคิดน้อยลงจึงเป็นการรู้จักพักเครื่องมือ รู้จักวางความคิดลงชั่วคราว เพื่อให้ใจได้ฟื้นฟูความสดใส เมื่อใจไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดถี่ๆ ปัญญาที่แท้จริงจะมีโอกาสปรากฏขึ้น หลายครั้งที่เราคิดมาก เพราะเรากลัวการไม่ควบคุม กลัวความไม่แน่นอน ใจจึงพยายามคิดล่วงหน้าเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครสามารถควบคุมทุกอย่างได้ การคิดมากจึงไม่ได้ทำให้ปลอดภัยขึ้น กลับทำให้ใจตึงเครียดโดยไม่จำเป็น เมื่อใจเริ่มยอมรับความไม่แน่นอน ใจจะค่อยๆผ่อนคลาย และความคิดที่เกินพอดีก็จะลดลงเอง การฝึกคิดน้อยลงยังหมายถึงการไม่แบกคำพูดและการกระทำของผู้อื่นมาปรุงแต่งต่อ บางครั้งคำพูดเพียงประโยคเดียว อาจถูกใจเรานำไปคิดซ้ำ คิดตีความ คิดเปรียบเทียบ จนกลายเป็นความทุกข์ยาวนาน ทั้งที่ผู้พูดอาจลืมไปแล้ว การรู้จักปล่อยคำพูดให้ผ่านไป คือการเมตตาใจตนเองอย่างหนึ่ง เมื่อใจว่างจากความคิดที่ไม่จำเป็น ความละเอียดอ่อนของใจจะเพิ่มขึ้น เราจะเริ่มรับรู้ความสุขเล็กๆ ที่เคยมองข้าม เช่น ความเงียบชั่วขณะ ลมหายใจที่เป็นปกติ การได้ทำสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่โดยไม่รีบเร่ง ความสุขเช่นนี้ไม่ต้องอาศัยสิ่งใหญ่โต แต่เกิดจากใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่าน ในกระบวนการนี้เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการคิดกับการรู้ การคิดคือการปรุงแต่งเรื่องราว ส่วนการรู้คือการรับรู้ตามความเป็นจริง เมื่อใจอยู่กับการรู้ ความคิดจะไม่หายไปทั้งหมด แต่จะไม่สามารถครอบงำใจได้เหมือนเดิม ใจจะเป็นผู้ดูมากกว่าผู้ถูกลากไป เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มอ่อนโยนกับตนเองมากขึ้น ไม่ตำหนิเมื่อคิดมาก แต่เพียงรับรู้และกลับมาใหม่ ความอ่อนโยนนี้เองที่ช่วยให้ความคิดค่อยๆ เบาบางลง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามที่แข็งกระด้าง ชีวิตภายในจึงค่อยๆ สงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ
ในเส้นทางของการฝึกใจให้คิดน้อยลง สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่เร่งให้มันเป็นอย่างอื่น ใจของเรามักไม่พอใจกับปัจจุบัน จึงคิดหาเหตุผล คิดเปรียบเทียบ คิดโทษตัวเองหรือผู้อื่นอยู่เสมอ ความคิดเหล่านี้เกิดจากความไม่ยอมรับความจริงของขณะนั้น เมื่อใดที่ใจเริ่มยอมรับ เมื่อนั้นความคิดที่เกินจำเป็นจะค่อยๆคลายตัวลง การยอมรับในทางธรรมไม่ใช่การยอมแพ้หรือปล่อยปละละเลย แต่คือการเห็นตามจริงว่าสิ่งใดกำลังเกิดขึ้นก็เป็นเช่นนั้นก่อน แล้วจึงค่อยใช้ปัญญาพิจารณาว่าควรทำอย่างไรต่อ ใจที่ไม่ยอมรับจะรีบคิด รีบต้าน รีบทุกข์ แต่ใจที่ยอมรับจะสงบพอที่จะเห็นทางออกโดยไม่ตื่นตระหนก เมื่อเราฝึกใจให้ช้าลง ความคิดจะไม่วิ่งนำหน้าเหตุการณ์เหมือนเดิม ใจจะเริ่มรับรู้รายละเอียดเล็กๆ ของชีวิตมากขึ้น การฟังจะลึกขึ้น การมองจะนุ่มนวลขึ้น และการตอบสนองจะไม่รีบเร่ง ความช้าของใจไม่ได้ทำให้ชีวิตล่าช้า แต่ทำให้ชีวิตแม่นยำขึ้น เพราะการกระทำจะออกมาจากความรู้ตัว ไม่ใช่จากความฟุ้งซ่าน อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ใจคิดมาก คือการยึดมั่นในตัวตน เรามักคิดเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของตนเอง คิดเพื่อพิสูจน์ว่าตนถูก คิดเพื่อไม่ให้ใครมองว่าเราแพ้ ความคิดที่มีตัวตนเป็นศูนย์กลางเช่นนี้ทำให้ใจแข็งและตึง เมื่อเริ่มเห็นว่าตัวตนเป็นเพียงสมมุติ ใจจะไม่ต้องคิดมากเพื่อรักษาอะไรไว้ตลอดเวลา การปล่อยวางตัวตนไม่ได้ทำให้เราขาดคุณค่า แต่กลับทำให้ใจเป็นอิสระ ความคิดที่เคยผูกติดกับคำว่า ของฉัน เขาว่าฉัน ฉันต้องเป็นอย่างนั้น จะค่อยๆเบาบางลง ใจจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ ด้วยความเรียบง่าย ไม่ต้องแบกความคาดหวังไว้มากมาย เมื่อใจไม่ถูกบีบด้วยตัวตน ความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็จะเปลี่ยนไป เราจะฟังมากขึ้น พูดน้อยลง และคิดแทนผู้อื่นน้อยลง ความคิดที่เคยตีความไปเอง จะถูกแทนที่ด้วยการรับฟังตามความเป็นจริง ความสงบจึงไม่ได้เกิดแค่ภายใน แต่แผ่ออกไปในวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนรอบข้าง การคิดน้อยลงยังเกี่ยวข้องกับการรู้จักพอ ใจที่ไม่รู้จักพอจะคิดหาสิ่งเพิ่มอยู่เสมอ คิดว่าถ้ามีมากกว่านี้จะดีขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นจะสุขกว่า ความคิดเช่นนี้ไม่มีวันจบ เพราะความอยากไม่มีขอบเขต เมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ความคิดที่ไล่ตามอนาคตก็จะลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ในระหว่างทางของการฝึกอาจมีช่วงที่ใจดูเหมือนกลับไปคิดมากอีก นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เห็นความคิดอย่างซื่อสัตย์ใจจะได้สะสมปัญญาเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แม้จะยังไม่สงบถาวร แต่ทิศทางของใจก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เมื่อใจค่อยๆ วางความคิดที่ไม่จำเป็นลงได้ ชีวิตภายในจะเริ่มมีจังหวะที่นุ่มนวลขึ้น ความเร่งรีบภายในจะลดลง เหลือเพียงการเดินไปข้างหน้าอย่างรู้ตัว และเปิดพื้นที่ให้ความสงบค่อยๆ เติบโตโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อการฝึกดำเนินไปลึกขึ้น ใจจะเริ่มสังเกตเห็นความคิดในระดับที่ละเอียดกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ความคิดฟุ้งซ่านที่เห็นชัด แต่รวมถึงความคิดเล็กๆ ที่แทรกอยู่ตลอดวัน เช่น ความอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามใจ ความไม่พอใจเล็กน้อย หรือความคาดหวังที่เกิดขึ้นเงียบๆ ความคิดเหล่านี้แม้ดูเบา แต่เมื่อสะสมมากเข้า ก็ทำให้ใจไม่สงบโดยไม่รู้ตัว การคิดน้อยลงในระดับนี้จึงหมายถึงการฝึกเห็นความคิดตั้งแต่เริ่มต้น เห็นตั้งแต่ยังไม่กลายเป็นอารมณ์แรง เมื่อใจเริ่มไวต่อการรับรู้ เราจะเห็นได้ทันทีว่า ความคิดหนึ่งกำลังจะดึงใจไปทางไหน หากเป็นทางที่นำไปสู่ความตึงเครียด ใจก็จะเริ่มถอยออกมาเองโดยไม่ต้องฝืน ในชีวิตประจำวัน เรามักใช้ความคิดเป็นเครื่องตัดสินทุกอย่าง จนลืมฟังความรู้สึกที่แท้จริงของใจ บางครั้งใจเหนื่อย แต่ความคิดบอกว่ายังต้องสู้ บางครั้งใจต้องการพัก แต่ความคิดบอกว่ายังไม่ควรหยุด การฝึกคิดน้อยลง คือการกลับมาเชื่อมต่อกับใจ รับฟังสัญญาณภายในอย่างซื่อสัตย์ไม่ปล่อยให้ความคิดบงการทุกจังหวะของชีวิต เมื่อใจเริ่มฟังตนเองมากขึ้น ความเมตตาต่อตนเองจะค่อยๆเกิดขึ้น เราจะไม่เร่ง ไม่กดดัน และไม่เปรียบเทียบเส้นทางของตนกับผู้อื่น ความคิดที่เคยสร้างแรงกดดันจะค่อยๆเบาบาง ใจจะทำสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความฝืน อีกด้านหนึ่งของการคิดมาก คือการย้อนคิดซ้ำในสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ใจมักกลับไปแก้ไขอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ความจริงไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกใจให้คิดน้อยลง คือการเห็นว่าการคิดซ้ำไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นดีขึ้น แต่มีแต่จะดึงใจออกจากปัจจุบัน เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ใจจะค่อยๆเลิกให้คุณค่ากับการคิดวนโดยไม่จำเป็น เมื่อใจอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น การกระทำจะเริ่มเรียบง่าย แต่มีคุณภาพมากขึ้น เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยไม่เผลอคิดถึงสิ่งถัดไปตลอดเวลา ใจจะอยู่กับงานตรงหน้าอย่างเต็มที่ ความผิดพลาดจะลดลง และความอึดอัดภายในจะคลายตัว เพราะใจไม่ได้ถูกฉุดรั้งไปหลายทิศทางพร้อมกัน การคิดน้อยลงยังทำให้เราเห็นความจริงของอารมณ์ชัดขึ้น อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบแก้ไขเสมอไป บางอารมณ์เพียงแค่ต้องการการรับรู้ เมื่อเราไม่รีบคิดอธิบาย ไม่รีบตัดสิน อารมณ์จะค่อยๆคลี่คลายตามธรรมชาติ ใจจะเรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องคิดทุกครั้งที่มีความรู้สึกเกิดขึ้น ในระยะนี้ใจจะเริ่มมีความนิ่งที่ลึกขึ้น เป็นความนิ่งที่ไม่ตึง ไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความรู้ตัว ความนิ่งเช่นนี้ทำให้ชีวิตดูช้าลงในความรู้สึก แต่ในความเป็นจริง ชีวิตกลับชัดขึ้น เพราะทุกการเคลื่อนไหวมาจากความตั้งใจที่รู้ตัว เมื่อความคิดลดบทบาทลง ปัญญาจะเริ่มทำงานโดยไม่ต้องใช้ความคิดมากมาย การตัดสินใจจะเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ใจจะเห็นทางเลือกตามความเหมาะสม ไม่ใช่ตามอารมณ์หรือความกลัว ความสงบจึงเริ่มฝังรากลึกอยู่ภายใน แม้ยังต้องเผชิญเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แต่ใจจะไม่ถูกรบกวนเหมือนเดิม
เมื่อใจค่อยๆเติบโตจากการฝึกคิดน้อยลง เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในวิธีใช้ชีวิต
ใจจะไม่รีบตอบสนองต่อทุกสิ่งเหมือนเดิม แต่จะมีช่วงว่างเล็กๆ ให้เลือกก่อนว่า ควรคิด ควรพูด หรือควรวาง ความว่างนี้เองคือพื้นที่ของสติ และเป็นจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจ เราจะเริ่มเห็นว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องมีคำตอบ ไม่ใช่ทุกปัญหาที่ต้องแก้ทันที บางเรื่องเพียงแค่ปล่อยให้เวลาและเหตุปัจจัยทำหน้าที่ของมัน ใจที่เคยร้อนรนจะเริ่มเย็นลง เพราะไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง ความคิดที่เคยเร่งเร้าให้ต้องรีบ จะค่อยๆ อ่อนแรงลง เมื่อใจไม่คิดมากเกินไป ความสัมพันธ์กับชีวิตจะเปลี่ยนไป เราจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง รับรู้ความจริงตรงหน้าโดยไม่เติมเรื่องราวเกินจำเป็น ความสุขจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเองในใจที่ไม่ถูกรบกวน แม้ยังมีความคิดเกิดขึ้นตามธรรมชาติของใจ แต่เราไม่หลงไปเป็นผู้ถูกความคิดครอบงำอีกต่อไป ใจจะเป็นผู้รู้ ผู้ดู และผู้วางได้บ่อยขึ้น ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ แต่กลายเป็นสภาพปกติของใจที่ได้รับการฝึกฝน เมื่อเดินมาถึงจุดนี้ เราจะเข้าใจด้วยประสบการณ์ตรงว่า การคิดน้อยลงไม่ได้ทำให้ชีวิตว่างเปล่า แต่ทำให้ชีวิตมีคุณภาพ ความสงบไม่ได้อยู่ไกล ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอเงื่อนไขพิเศษ แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอ รู้จักวาง และรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คิดน้อยลงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการใช้ปัญญา ชีวิตสงบขึ้นไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่องมากระทบ แต่เพราะใจไม่แบกทุกเรื่องไว้ เมื่อรู้ทันความคิด วางสิ่งที่ไม่จำเป็น ใจก็จะเบา สงบ และเป็นอิสระมากขึ้นในทุกๆ วัน ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังธรรมะในครั้งนี้ ขออำนาจแห่งความรู้ตัวและสติ จงนำพาความสงบ ความเบาใจ และปัญญาที่งอกงาม เกิดขึ้นกับทุกท่านในทุกย่างก้าวของชีวิต ขอบคุณและขออนุโมทนาครับ